สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตาม รับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้เวลานะครับนำเจ้าตัวรองเท้าฟุตซอล อีกหนึ่งสีนะครับ มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ได้เวลาอัปเดต ข้อมูลรีวิว สินค้ารองเท้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวฟุตซอลสีนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็รีวิวไปแล้ว1สีนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก1สีที่บอกได้เลยว่าเป็นสีรองเท้าฟุตซอลที่ขายดี แน่นอนนะครับ ใครที่ชอบรองเท้าฟุตซอลสีจี๊ดๆบอกได้เลยว่าสีนี้ จี๊ดมากนะครับ อ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะรีวิวรองเท้านะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ใน ช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ ก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้เป็นการอัปเดตข้อมูลเวลามีรองเท้าลงมารีวิวใน YouTube นะครับ ก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆมาณโอกาสนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Mercurial Vapor 14 Pro IC นะครับ เป็นรองเท้าฟุตซอลที่ หายเนิ่นนานจากการรีวิวของผมไป มากเลยนะครับ ตัวนี้สีคล้ายๆนี้สีคล้ายๆกันนะครับ ตอนนั้นรีวิวตัว Nike Mercurial Vapor Nike Mercurial 11 นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวVictory นะครับ ตอนนั้นยังใช้ชื่อว่า Nike Mercurial 11 Victory นะครับ อยู่นะครับ ตอนนั้นนะ ตอนนั้นที่รีวิว เป็นตัวสีเขียวเหมือนกันนะครับ ตัวนั้นก็ขายดีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นสีเขียว สีเขียวธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นสีเหลืองเขียวมะนาวนะครับ สวยมากๆนะครับอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ เจ้าตัวสีเหลืองเขียวมะนาวตัวนี้มันสวยงามแค่ไหนนะครับ เมื่อสักครู่ตอนนี้ผมมันโดนแสงเข้ามานะครับ แต่ถ้าผมหันมาอย่างนี้แล้ว นี่คือสีของมันจริงๆเลยนะครับ สีของมันจริงๆ ถ้าเห็นกับตาสองตาจริงๆ มันจะสีเขียวมะนาวกว่าในคลิปวิดีโอนี้ มากๆนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ตัวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ มันเป็นรองเท้าคู่สีเขียวเหลืองมะนาวนะครับ บางคนอาจจะมองว่าสีเขียวนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นสีเหลืองมะนาวนะครับ ผมก็เลยพูดรวมๆกันเลยก็แล้วกัน คือมันเป็นสีเขียวเหลืองมะนาวนะครับ ซึ่งมันเป็นสีที่จี๊ดมากๆนะครับ อันนี้ก็ เรามาดูกันดีกว่าเนาะว่ามันมีอะไรอยู่บนตัว upper คู่นี้กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวรองเท้านะครับ upper ของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ วัสดุหลักๆที่นำมาใช้ในการทำตัวรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นวัสดุ ผ้าเมดนะครับ เป็นผ้าเมดซึ่งเป็นผ้าตะข่ายนะครับ ถ้าดูจากข้างเท้าด้านในน่าจะเห็นชัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเมดตะข่ายที่เป็นสีเขียวด้านในนะครับ เป็นผ้าสีเขียวด้านในนะครับ ขอย้ำว่าเป็นผ้าด้านในนะครับ เป็นผ้าสีเขียวเมดอยู่ด้านในนะครับ ด้านส้นเท้านะครับ นี่ด้านส้นเท้าจะเห็นได้ชัดเลยว่าจะเป็นผ้าตะข่ายนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ส่วน upper ที่เป็นเส้นสีขาวๆตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของเส้นยางซิลิโคนนะครับ เส้นยางซิลิโคนสีขาวนะครับ จะเป็นเส้นยางซิลิโคนสีขาวนะครับ ถ้าเอามือสัมผัสนะครับ บริเวณส่วนที่เป็น นิ้วเท้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นยางเป็นแผ่นยางซิลิโคนที่ ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นยางซิลิโคน ที่มันจะไม่เห็น เป็นช่องเลยนะครับ เอามือลูบดูมันจะรู้สึกว่ามันจะมีความเหนียวมีความหนืดบริเวณส่วนนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าเท้านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเส้นยางซิลิโคนนะครับ ที่มองทะลุผ่านตัว upper ที่เป็นสีเขียวเป็นผ้าเมดด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านนอกก็จะมีเส้นไนกี้สีดำนะครับ เป็นเส้นที่นูนขึ้นมานะครับ เป็นเส้นที่นูนขึ้นมา แล้วก็ด้านในก็จะมีสัญลักษณ์ไนกี้สีส้มแดงนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงที่เขียนว่า Nike Soccer Football นะครับ ด้านในนะครับ เป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ เป็นตัวหนังสือสีแดงเข้มนะครับ อยู่ด้านใน Nike ตัวนี้ก็จะเป็น สีส้มแดงนะครับ ส้นเท้าตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นยางนะครับ สีดำติดอยู่นะครับ บริเวณด้านส้นเท้านะครับ จะมีแผ่นยางซิลิโคนนะครับ เขียนคำว่า Mercurial นะครับ เป็นแผ่นยางซิลิโคนสีเขียว สีเดียวกับตัวรองเท้าเลยนะครับ มากับคำว่า Mercurial นะครับ ด้านส้นเท้าก็จะมีรอยเย็บของตัวรองเท้าอยู่หนึ่งที่นะครับ เย็บไปถึงด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Vapor นะครับ ไม่ใช่หุ้มข้อนะครับ แต่เวลามองตรงนี้มันอาจจะดูว่ามอง เป็นหุ้มข้อใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หุ้มข้อนะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะมีแผ่นยางตรงนี้สีดำนะครับ ส่วนไนกี้ตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มแดงนะครับ ขอบสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ upper ของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมี เชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้าที่เป็น สีเดียวกับตัวรองเท้าเลยนะครับ เชือกเส้นแบนแล้วก็เชือกเส้นใหญ่นะครับ ปลายรองเท้าก็ไม่มีอะไรนะครับ มีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด 5 คู่นะครับ สลับฟันปลา มีรูเข้ารูออกนะครับ ส่วนบริเวณลิ้นรองเท้าก็จะเป็นผ้าเป็นลักษณะของผ้ายืดนะครับ เป็นผ้ายืดนะครับ ด้านบนเขียนคำว่า Mercurial นะครับ เป็นตัวหนังสือ สีเขียวนะครับ บนพื้นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของตัว ส่วนที่เป็น ตำแหน่งที่เป็นลิ้นรองเท้านะครับ ส่วนที่เป็น ข้อต่ำตรงนี้นะครับ ก็จะถูกเย็บด้วยด้ายสีเขียวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผ้ายืดเหมือนกันนะครับ เป็นผ้ายืดนะครับ ถ้าดูแบบนี้เหมือนจะเป็นหุ้มข้อใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หุ้มข้อนะครับ มันจะเป็นข้อต่ำนะครับ แต่ส่วน ด้านส้นเท้ามันจะมีความสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันบริเวณเอ็นร้อยหวายด้านส้นเท้านั่นเองนะครับ ตรงขอบตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวมะนาวนะครับ แถมอีกนิดนึงตรงปลายตรงนี้จะเป็นสีเขียวมะนาวนะครับนี่ เป็นแผ่นฟิล์มนะครับ เคลือบไว้นะครับ น่าจะกันไม่ให้น้ำซึมเข้าบริเวณขอบ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper หลักๆนะครับ ด้านนอก คราวนี้เรามาดู insole ด้านในนะครับ insole ด้านในก็จะมีแผ่นรองรองเท้านะครับ สีแดง สีส้มแดงเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่า ตัว M นะครับ ย่อมาจาก Mercurial นั่นเองนะครับ ด้าน พื้นรองเท้าก็จะเป็นเทคโนโลยี Nike Grip นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่กันไม่ให้แผ่นรองรองเท้านั้นลื่นไหลนั่นเองนะครับ ด้านบนมีคำว่า Nike นะครับ สัญลักษณ์ Nike ติดอยู่ ด้านบนจะเป็นแผ่น เป็นพื้นเป็นผ้านะครับ ผ้าสีแดง นะครับ เป็นแผ่น Evo Foam นะครับ ส่วน ด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นพื้น เย็บสีเขียวด้านในนะครับ จะเป็นพื้นที่เย็บนะครับ ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดนะครับ จุดทั้งหมด 7 จุดนะครับเป็นเทคโนโลยี 1 เทคโนโลยี ของพื้นรองเท้านะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับ อันนี้ก็เป็น upper ส่วนด้านในนะครับให้เห็น นะครับส่วนด้านในนะครับ ส่วน บริเวณด้านส้นเท้านะครับก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่เสริมฟองน้ำนะครับค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับด้านในนะครับด้านในมีเกาะกันกระแทกด้วยนะ แข็งมากๆนะครับ สวยมากๆนะครับ ส่วน ชุดพื้นนะครับชุดพื้นเรามาดูกันบ้างชุดพื้นตัวนี้นะครับ มากับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Air Zoom นะครับถ้าเพื่อนๆก็ เป็นสายวิ่งนะครับจะรู้จักกันดีว่า Air Zoom ตัวนี้มันจะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วย จะอยู่ในเทคโนโลยีของรองเท้าวิ่งนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ ทำให้เจ้าพื้นเบาแล้วก็ รับแรงกระแทกรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ส่วนชุดพื้นนะครับจะเป็น2สีนะครับ พื้นด้านล่างก็จะเป็นพื้นฟุตซอลนะครับสีเขียวแล้วก็มีคำว่า Air นะครับสีแดงนะครับตรงกึ่งกลางตรงนี้ก็จะมีเทคโนโลยีที่ เป็นจุด รูโบเลยนะครับมองไปถึงข้างในนะครับก็คือตัวที่เป็นจุดตรงนี้นะครับนี่ จุดตรงนี้นะครับคือตำแหน่งเดียวกันนะครับก็เป็นเทคโนโลยีของ Air Zoom นะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นสีเขียวนะครับลายของพื้นจะเป็นลาย เม็ดฝนนะครับทั้งหมดเลยนะครับตรงปลายมีสัญลักษณ์ไนกี้สีดำนะครับ ส่วนขอบนะครับขอบจะเป็นลักษณะของขอบโค้งมนนะครับเป็นขอบโค้งมนทั้งหมดนะครับ ส่วนพื้นอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งพื้นสีขาวๆตัวเนี้ยเป็นชุดพื้นของ Air Zoom นะครับมันจะมีความนุ่มนะครับเอา กดดูเห็นไหมมันจะมีความนุ่มนะครับแล้วก็ออกแบบมาให้ ตรงส่วนที่เป็นตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่ใหญ่นะครับเพื่อรองรับแรงกระแทกคล้ายๆกับสปริงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว ชุดพื้นนะครับนี่เป็นขอบโค้งมนทั้งหมดเลยนะครับ ขอบโค้งมนแบบนี้มันก็จะช่วยในเรื่องการเคลื่อนที่ของ นักกีฬาได้ดีนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมเองก็เล่นฟุตซอลมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาเตะฟุตบอลสนามหญ้าเทียมนะครับก็เล่นฟุตซอลมาก่อนนะครับก็ ลองใส่ดูแล้วนะครับสวยมากสีจี๊ดมากนะครับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper แล้วก็พื้นนะครับ สวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันนะครับว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มันมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ข้างนี้มันไม่มีแผ่นรองนะ ผมเอาข้างที่มันมีแผ่นรองก็แล้วกันอันนี้เป็นกระดาษเฉยๆนะผมเอาออกนะครับ ด้านในไม่มีอะไรนะครับก็เอามาชั่งเลยนะครับหน่วยเป็นกรัมนะครับหน่วยเป็นกรัมนะครับ ก็ชั่งเลยนะครับ ไซส์ที่ทำมาชั่งตอนนี้เป็นไซส์ 41 นะครับ 260 นั่นเองนะครับ ก็วางเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 233.3 กรัมนะครับ ก็ คู่สีส้มก็ 230 กว่าเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็จะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่ารองเท้าฟุตซอลน้ำหนักอยู่ที่200 230 220 อะไรประมาณนี้ถือว่าเบานะครับ เราจะไม่เอาไปเทียบกับรองเท้าสตาร์ทนะ เพราะว่ารองเท้าสตาร์ท พื้นมันแตกต่างจากรองเท้าฟุตซอลอยู่แล้วนะครับ พื้นฟุตซอลมันเป็นพื้นยางใช่ไหมน้ำหนักมันก็ย่อมมีมากกว่ารองเท้าฟุตซอลอยู่ น้ำหนักมันก็ย่อมมีมากกว่ารองเท้าสตาร์ทอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เอามารีวิวให้เห็นกันทุกส่วนของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ มีส่วนไหนที่ยังไม่ได้รีวิวบ้าง ไม่มีนะครับ ให้เห็นกันแบบ เน้นๆทุกจุดเลยนะครับ สินค้าที่นำมารีวิวตอนนี้ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่อีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ หรือว่าใครกำลังมา ดูคู่นี้แค่สีเดียวนะครับ ยังมี รุ่นนี้อีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีส้มแดงนะครับ รีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ไปดูได้ในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เข้าไปแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า มีรองเท้าคู่ไหนมารีวิวก็รอติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนกันแล้วกัน สวัสดีครับ